แม่คะ
แม่ครับ
อ้าวโยกมาเยี่ยมแม่ด้วยเหรอ
อ้าวฟู่เหมย
เป็นอะไรคะทำไมต้องหลบหน้าด้วย โยก ไหนพี่ดูสิ โยกใครทำแก
ก็จะใครซะอีกล่ะ หัวมันไอ้กุ้ยไง
ไอ้กุ้ยนี่มันจะทำรุนแรงเกินไปแล้วนะเนี่ย
พี่รีบโทรเรียกกุ้ยมาเดี๋ยวนี้เลยนะยังไงวันนี้ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ได้
ฟู่ ไม่ต้องโทรหรอก จริงๆแล้วอ่ะหยกเองก็มีส่วนผิดนะ จะไปโทษเขาฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะ
แม่ครับ มันไม่ใช่เรื่องใครผิดใครถูกนะครับ แต่ผู้ชายอ่ะ ก็ไม่ควรที่จะทำร้ายผู้หญิงนะครับ
ใช่ค่ะแม่ แม่จะปล่อยให้น้องโดนทำร้ายแบบนี้ไม่ได้นะคะ
จะไม่ให้โดนทำร้ายได้ไง พี่หยก อย่าหาว่าอย่างนั้นเลยนะ พี่เองก็ควรเป็นนิสัยบ้างปะ พี่เคยโดนพี่จุกจิกจู้จี้โวยวายซะขนาดนั้น จะไม่ให้โดนทำร้ายได้ยังไง
เขาเลิกกันกับดื่ม ดื่มเหล้าเมากลับมา ฉันก็ด่าว่าไปไม่กี่คำแล้วเขาก็ตบตีฉันเลย
เห็นไหมเป็นอย่างที่คิดไม่มีผิด เป็นผู้หญิงอย่าพูดเยอะ ไม่งั้นก็จะโดนตีอย่างนี้แหละ
แอนพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ ที่หยกเขาว่าเขาด่าสามีเขาอ่ะก็เพราะว่าเขาเป็นห่วง แล้วสมควรแล้วเหรอที่เขาต้องเจอแบบนี้อ่ะ
ที่แอนพูดน่ะ มันก็มีเหตุผลนะเหมย แม่ผิดเองล่ะ ที่ดูแลพวกเราสามคนพี่น้องอ่ะไม่ดีพอ
แม่ครับ เราจะมาโทษว่าใครผิดใครถูก มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นหรอกครับแม่ แม่ลองคิดดูนะ ถ้าครั้งนี้เราปล่อยให้เรื่องมันผ่านไป แล้วมันเกิดเรื่องอีกครั้ง แล้วมันรุนแรงกว่าเดิม ถึงตอนนั้นเราจะมาเสียใจว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็สายเกินไปนะแม่ ครั้งนี้ เราต้องให้กุ้ยมันรู้ว่าสิ่งที่มันทำอ่ะผิด
พูดก็พูดง่ายสิ คนอย่างกุ้ยอ่ะ พี่จะไปคุยกับมันรู้เรื่องได้ไง ไม่ได้ฟังใครหรอก
ฟังไม่ฟังไม่รู้หรอก แต่พี่มีวิธีของพี่เอง แกคอยดูเอาแล้วกัน
โยก ถ้าครั้งนี้พี่ฟู่สั่งสอนกุ้ยอ่ะเราห้ามใจอ่อนเด็ดขาดเลยนะ ที่พี่ฟู่ทำอ่ะ ก็เพื่อวันข้างหน้าแกไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
ฮัลโหลน้องเขย นี่พี่เองนะ เดี๋ยวมาที่บ้านหน่อยนะ
มีอะไรพูดมาดิ ถ้าเรียกผมมาเพื่อจะขอโทษแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องนี้ผมไม่ขอโทษนะ
แล้วทะเบียนสมรสอ่ะเอามาด้วยไหม
ทะเบียนสมรสอะไร ที่เรียกผมมา เพื่อจะให้ผมมาขอโทษแค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ พวกเราคุยกันแล้ว ว่าเองอ่ะ ยังไงก็เปลี่ยนนิสัยชอบใช้ความรุนแรงไม่ได้ แล้วน้องหยกเอง ก็ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยชอบพูดมากไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะเองสองคนคงใช้ชีวิตต่อไปด้วยกันไม่ได้หรอก เลยว่า ถือโอกาสที่พวกเองอ่ะยังไม่มีลูก อย่าหย่ากันไปให้มันจบๆกันไปซะ
อย่า ใครบอกว่าจะหย่า ผมไม่เห็นด้วย
พวกเราอะ ปรึกษาทนายแล้ว ถ้าเองไม่เห็นด้วย เราก็จะฟ้องหย่า ถึงตอนนั้นเรื่องการแบ่งมรดก ศาล ยังไงก็ต้องเอ็นเองเป็นทางฝ่ายหญิงมากกว่า
ผมก็แค่ขู่เขาเล่นๆเองพี่ อยากเยอะอะไรกัน และอีกอย่าง ความสัมพันธ์ผมกับพี่ก็ดีมาตลอด งานรับเหมาก่อสร้างของผม ก็ยังต้องพึ่งพาพี่แนะนำโครงการให้ผมอีก พี่ช่วย ห้ามเขาหน่อยสิ ผมรู้ตัวว่าผมผิดไปแล้วพี่
พี่ว่าไม่ดีกว่า พี่ว่าพวกเธออะ หย่ากันดีกว่า พี่มีเพื่อนคนหนึ่ง ฐานะหน้าที่การงานก็ดี ถ้าพวกเธอหย่ากันแล้วเนี่ย พี่จะได้แนะนำหยกให้เขา เพื่อนพี่คนเนี้ย นอกจากนิสัยดี หาเงินก็เก่ง ตอนนี้เขากำลังมองหา ผู้หญิงที่จู้จี้จุกจิกขี้บ่นแบบเนี้ย เขาบอกว่า มันมีอรรถรส ของความเป็นครอบครัว
ที่รัก ที่รัก ผมรู้ตัวว่าผมผิดไปแล้ว คุณอย่าทิ้งผมไปนะ ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ลงไม้ลงมือกับคุณอีก ถ้าคุณไม่เชื่อผม ผมไม่ดี ผมมันไม่ดีเองผมมันไม่ดี ผมมันไม่ดี
พอแล้ว
กุ้ย พี่ดูออกนะ หยกอ่ะเขายังเหลือเยื่อใยกับเองอยู่ แต่ต่อให้เขาเหลือเยื่อใยแค่ไหน ถ้าเขาโดนตบตีอีกยังไงก็จบกันอยู่ดี เองแน่ใจหรือว่าเองจะไม่ทำร้ายน้องหยกอีก
ผมแน่ใจครับว่าต่อจากนี้ไปผมจะไม่ทำอีก
ได้ งั้นพวกเรา จะให้โอกาสเองอีกครั้ง อ่ะ ดูแล้วเซ็นซะ ต่อไป ถ้าเองยังกล้าลงไม้ลงมือกับหยกอีก หยกหย่ากับเองแน่
พี่ครับ พี่จะทำแบบนี้จริงๆเหรอครับ
จริงสิ ผัวเมียสองคนอยู่บ้านเดียวกัน ทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้ ต่อไปไม่ฆ่ากันตายเหรอ ถ้าเองควบคุมกำปั้นตัวเองไม่ได้อะก็ใช้สมองเองควบคุมสิ เดี๋ยวถ้านายเซ็นแล้ว พี่จะส่งเอกสารให้ทนาย ให้กฎหมายมาคุ้มครองแทน ถ้านายเห็นด้วยก็เซ็นซะ จำไว้นะ ต่อไปอ่ะ ถ้าเองกล้าลงไม้ลงมือกับหยกอีกแล้วก็ กฎหมายไม่ยอมรับพวกเราไม่ยอมรับ และเอง ก็รอรับกับเองแล้วกัน